สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ กับผมขนองเนินอุไรจากนิสาร Lokthip นะครับ ก็เราก็ยังคุยกันด้วยเรื่องตายแล้วไปไหน ถึงตอนที่ว่าเมื่อพลโทสมานวีระวัทยะ ตายแล้วเกิดใหม่ คราวที่แล้วก็เล่าค้างไว้ ว่าพลโทสมานได้ไปพบกับพญายมนะฮะ แล้วก็ ค้างไว้ตอนนี้ก็ เป็นเรื่องราวที่พลโทสมานได้ถามตอบกับพญายมถึงปัญหาต่างๆ ที่มีความสงสัย นี่ก็จะถามต่อนะครับพลโทสมาน วีระวัทยะก็ถามต่อว่า ดวงวิญญาณทุกดวงเมื่อออกจากร่างของคนที่ตายแล้ว ต้องมาสู่ยมโลกก่อนเสมอไปหรือไม่ ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นจะไปที่ไหน ไปที่นั้นทำไมอยู่นานสักเท่าไหร่ จะเกิดอีกหรือไม่ พญายมก็ตอบว่า ตามที่ได้เคยบอกไว้แต่ต้นว่าดวงวิญญาณของคนที่ตายแล้ว เมื่อออกจากร่างส่วนมากมักจะต้องถูกนำมาสู่ยมโลกก่อน เพื่อตรวจสอบดูบาปบุญคุณโทษ ที่ตนได้เคยกระทำไว้แต่ครั้งเมื่อยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็มีดวงวิญญาณบางดวง เมื่อออกจากร่างแล้ว ไม่ต้องมาสู่ยมโลก คงล่องลอยอยู่ในอวกาศหรืออาจขึ้นสู่สุคติในชั้นบนเลยก็มี ในเมื่อดวงวิญญาณดวงนั้นได้สร้าง กุศลบารมีไว้สูงมาก และเกือบตลอดชีวิตไม่เคยทำบาปเลย หรือถ้ามีการทำบาปบ้างก็เป็นไปโดยมิได้เจตนา ซึ่งในกรณีนี้ ดวงวิญญาณนั้นจะมีโทษเบามากเพราะอกุศลกรรมที่เขาได้ทำไว้เป็น อโหสิกรรมบ้าง หรือตามมาให้ผลไม่ทันบ้าง และโดยที่กุศลกรรมมีแรงมากกว่าจึง ให้ผลก่อน ในกรณีเช่นนี้เมื่อบุคคลผู้นั้นตายลงกุศลกรรมก็ให้ผลทันที ทำให้ดวงวิญญาณเขาไม่ต้องมายังยมโลกนี้ คงขึ้นไปเสวยผลบุญอยู่ในสวรรค์เลยทีเดียว แต่เมื่อผลบุญที่ตนได้ทำไว้สิ้นสุดลงหรือหมดลงดวงวิญญาณนั้นก็จะต้องมาเสวยกรรมชั่วที่ตนได้เคยทำไว้ เป็นการใช้หนี้จนกว่าจะหมด เมื่อ ใช้หนี้กรรมหนี้เวรหมดแล้วดวงวิญญาณนั้นก็ต้องกลับไปจากยมโลก เพื่อจุติหรือปฏิสนธิต่อไป ตามแรงอธิษฐานหรือตามความปรารถนาของตน และด้วยอาศัยบารมีที่เป็นกุศลที่ได้เคยสร้างไว้ด้วย ในบางกรณีดวงวิญญาณที่ออกจากร่างของผู้ตาย อาจเข้าสู่เขต พรหมโลกชั้นสุทธาวาสเลยก็มี พวกที่ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้อรหัตผลเข้าสู่พระนิพพานไปไม่ต้องมาใช้กรรมที่ตนได้ก่อไว้อีก ดังเช่นพระองคุลิมาน อรหันต์เป็นต้น แม้ว่าท่านจะได้ฆ่าฟันผู้คนเสีย 999 คนเพื่อหวังความสำเร็จตามที่ได้รับคำสั่งมาจากครูของท่าน แต่ท่านก็ทำไปด้วยความหลงเข้าใจผิดคิดว่าการทำเช่นนั้น เป็นทางให้ประสบความสำเร็จท่านจึงทำไปโดยไม่เจตนา จะทำด้วยความพยายาม ท่านจึงทำไปโดยไม่เจตนาไม่ได้ทำด้วยความพยาบาทอาฆาต ครั้นเมื่อท่านพระพุทธเจ้าและได้ทรงรับคำสั่งสอนที่ถูกต้องให้รู้แจ้งเห็นจริงในทุกวิถีทางว่าการเที่ยวไล่ฆ่าฟันผู้คนและตัดนิ้วมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอให้ได้ครบ 1,000 คนนั้น ไม่ใช่หนทางที่จะ <coughs> ให้ประสบความสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ตรงกันข้ามจะเป็นทางนำไปสู่อบายภูมิ4คือนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน ส่วนทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จเป็นทางที่พระองค์จะได้ทรงสั่งสอนต่อไปทั้งนี้ท่านองคุลิมานจะต้องหยุดทำการสร้างบาปเสียก่อน แล้วมาเดินในทางใหม่ที่พระองค์จะสอนให้ อันเป็นทางนำไปสู่ความสำเร็จคือ พระอมตะมหานิพพาน เมื่อท่านองคุลิมานได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดความสนใจรับฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อตายแล้วก็เข้าสู่พระนิพพานอันเป็นทางสุคติ เพราะอกุศลกรรมที่ท่าน ได้ทำไว้ มากมาย เมื่อตายแล้วเข้าสู่พระนิพพานอันเป็นทางสุคติเพราะกุศลกรรมที่ท่านได้ทรงบำเพ็ญเพียรนั้น มากมายเหลือล้นจนอกุศลกรรมไม่อาจตามมาให้ผลได้ทัน ดวงวิญญาณเช่นพระอรหันต์องคุลิมานนี้ <coughs> ไม่มีโอกาสจะได้มาสู่ยมโลกเลยเพราะได้เข้าไปสู่ประตูพระนิพพานเสียก่อน ซึ่งดวงวิญญาณเช่นท่าน <coughs> พระอรหันต์ นี้ย่อมมีน้อย ส่วนมากมักไม่พ้นที่จะต้องมาทนทุกขเวทนารับกรรมอันหนักอยู่ในยมโลกนี้จนกว่าจะสิ้นเวรสิ้นกรรมของตนที่ทำไว้ แม้พระมหาโมคคัลลา <coughs> และนางอุบลวรรณเถรีซึ่งต่างสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วทั้งสองท่านยังถูกพวกโจรประหารเสียจนเข้าสู่พระนิพพานไป เพราะหนีกรรมขั้นสุดท้ายที่ตามมาให้ผลในชาตินั้นไม่พ้น <coughs> แม้กระนั้นก็ตามดวงวิญญาณทั้งสองก็ ไม่ได้มีโอกาสถูกส่งลง มายังยมโลก เพราะท่านได้เข้าสู่ประตูนี้พระนิพพานไปเสียก่อนแล้ว อันเป็นสิ้นชาติสิ้นทุกข์กันไปเพียงเท่านั้น ไม่ต้องกลับลงมารับโทษในนรกนี้อีกต่อไปดังนี้เป็นต้น พลโทสมาน ก็ถามต่อไปอีกว่า เหตุใดคนที่ต้องตายเมื่อถึงเวลาตาย ก็ให้มีอาการแสดงออกต่างๆกันบางคนก็ตายไปด้วยอาการสงบ บางคนก็ตายด้วยอาการอันลำบากทนทุกขเวทนาทรมานทรกรรมดิ้นรนคร่ำครวญเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัส บางคนก็ตายด้วยอุบัติเหตุต่างๆนานาถูกยิงถูกแทงถูกไฟคลอกถูกน้ำร้อนลวกรถคว่ำตายเรือแตกเครื่องบินตก <coughs> ดูนาเวทนาเหลือที่จะทนดูได้นั้นเป็นเพราะเหตุใด พญายมก็ตอบว่าการตายด้วยอาการกิริยาต่างๆนั้นเขาเรียกว่ากรรมนิมิตและลูกเอ๋ย คนใดที่ทำกรรมชั่วอย่างใดเอาไว้ แต่ในอดีตเมื่อถึงคราวจะต้องตายและกรรมนั้นได้ติดตามให้ผลทันก่อนจะตาย เมื่อตอนใกล้จะตายก็ให้นึกถึงแต่กรรมชั่วที่ตนได้ทำไว้จนหมดสติที่จะคิดถึงกรรมดีที่ตนได้สร้างสมไว้ได้ ก็แสดงออกมาทางร่างกายด้วยการทรมานอันแสนจะน่าทุเรศเวทนา จนกว่าจะตายโดยอาศัยกรรมชั่วที่ตนได้สร้างไว้ ทำไว้ในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่หรือในอดีตชาตินั่นเอง ที่แสดงนิมิตออกมาให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่า เมื่อดวงวิญญาณนั้น ออกจากร่างไปแล้วมีที่ไปในเบื้องอนาคตข้างหน้าก็คือ ยมโลกหรืออบายภูมิทั้งสี่ ดังที่เคยพูดให้ฟังมาแล้ว เพื่อไปใช้หนี้กรรมเก่าที่เจ้ากรรมนายเวรเขามาทวงเอา กลับคืนไปตามที่ตัวได้เคยกระทำกับเขาไว้ในแต่ครั้งก่อน หนี้ต่างๆเหล่านี้เรียกกันว่าหนี้กรรมเก่า ซึ่งจะต้องใช้ให้หมดสิ้นไปตราบใดที่ยังใช้หนี้รายต่างๆไม่หมดสิ้นตราบนั้นดวงวิญญาณที่ออกจากร่างไปแล้ว ก็ไม่มีวันที่จะหาความสงบสุขได้ต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกแดนใหญ่หรือขุมใหญ่ๆต่างๆขุมใดขุมหนึ่งใน8ขุม หรืออาจต้องไปใช้หนี้รับความทรมานทั่วทั้ง8ขุมก็ได้ ทั้งนี้สุดแล้วแต่ว่ากรรมที่มนุษย์คนนั้นได้สร้างขึ้นไว้จะหนักหนามากมายร้ายแรงเพียงใดตามกฎเกณฑ์ที่ว่า อันผู้ใดสร้างกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ กรรมนั้นก็จะ ติดตาม ผู้นั้นไป ประดุจล้อแห่งเกวียนที่ติดตามกระทบเท้าโคฉะนั้น เมื่อโคลากเกวียนไปถึงไหน ล้อเกวียนก็ตามลบ รอยเท้าโคไปจนถึงที่หมายปลายทางนั้นเทียวนี่แหละเรียกว่า กรรมนิมิตละ พลโทสมานก็ ถามต่อไปว่า สำหรับคนที่จะต้องตายและกำลังจะตายด้วยความทรมานอันน่าสังเวชสลดใจนั้น จะมีหนทางใดหรือบ้างที่จะช่วยให้เขาตายด้วยอาการอันสงบปราศจากความทุรนทุราย หรือแสดงความเจ็บปวดรวดร้าวอย่างน่าสมเพช พญายมก็ตอบว่ามีสิ ยังพอมีทางที่จะช่วย ได้อยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่จะช่วยได้ทุกคนไปดอก จะช่วยได้ก็เป็นเฉพาะบางคน ที่เคยสร้างกุศลไว้มากๆเท่านั้น เพราะคนที่ได้ทำบุญไว้มากๆแต่ก็สร้างกรรมอันเป็นบาปไว้มากด้วยกันด้วยนั้น เมื่อใกล้จะตายมักจะไม่สามารถนึกถึงการทำกุศลที่ตนได้สร้างไว้ได้ ส่วนมากมักจะนึกได้ก็แต่บาปอกุศลที่ตนได้เคยทำไว้ แต่ในอดีตเพราะอกุศลนั้นมีอำนาจแรงมากและมักจะให้ผลก่อนเสมอ โดยเฉพาะ ถึงคราวที่ดวงจิตจะดับอันเป็นเหตุให้แสดงกรรมนิมิตอันน่าสยดสยองและหวาดเสียวออกมาเพราะขณะนั้นดวงจิตทั้งหมดกำลัง และอำนาจที่จะคุมสติ ไว้ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการบอก พระอรหังให้แก่คนที่กำลังจะตายคือเท่ากับเป็นการช่วยเตือนความทรงจำให้คนที่กำลังจะตาย ได้ลึกถึงความดีหรือกุศลกรรมที่ตนได้เคยสร้างสมและอบรมมาแต่เก่าก่อน อย่างน้อยเมื่อเขานึกอะไรได้เขานึกอะไรไม่ออกเมื่อจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ขอให้นึกถึงคุณพระไว้ในดวงจิตเพื่อเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่าง มีแก่นสารบ้างก็ยังดี หรือบางที ถ้าคนคนนั้นได้เคยสร้างกุศลไว้มากมายในบั้นปลายของชีวิตพอมีใครไปเตือนความทรงจำให้เขาลึกขึ้นมาได้เขาก็ จะเบนดวงจิตเข้า มาสู่ทางกุศลที่เขาได้ทำไว้ ดวงจิตที่ กำลังทุรนทุรายก็จะกลายเป็นเข้าสู่ความสงบโดยยึดเอาธรรมและกุศลที่ตนได้เคยทำไว้เป็นหลักมั่นเกาะเกี่ยวเหนี่ยวยึด พาดวงวิญญาณไปสู่ปรโลกในสัมปรายภพโน้นได้ เมื่อดวงจิตได้มีกุศลกรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแล้ว ความสงบก็จะพลันเกิดขึ้นกรรมนิมิตที่ร้ายก็จะละลาย สูญหายไปความตายอย่างสงบสุขก็จะเข้ามาแทนที่ ต่อจากนั้นดวงวิญญาณดวงจิตจะดับลงอย่างง่ายดายเหมือนไฟที่ปราศจากเชื้อสิ้นไส้สิ้นน้ำมัน ดวงวิญญาณก็จะหลุดลอยออกจากร่างไปโดยง่าย ส่วนจะไปสู่คติภูมิหรือทุคติภูมิอย่างไรนั้นเป็นเรื่องของกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมจะตามสนองไปทัน ถ้ากุศลกรรมตามไปทันก่อนดวงจิตหรือวิญญาณจะออกจากร่าง ก็ไปสู่สุคติภูมิ ถ้าที่กล่าวมานี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยคนที่จะต้องตายให้ตายไปด้วยอาการอันสงบ แต่ถ้าเป็นดวงวิญญาณที่มีแต่ความบาปชั่วสกปรกโสมม ก็ไม่มีทางจะนำมาช่วยได้ดอก เพราะแรงแห่งความบาปชั่วมันมากจนมีอำนาจเหนือสติสัมปชัญญะทั้งมวลของผู้ที่จะต้องตาย ซึ่งตามธรรมดาคนที่ใกล้จะตายนั้น ความมีสติสัมปชัญญะมีเหลือน้อยเต็มที เปรียบเหมือนดวงไฟที่ ริบหรี่ริบหรี่ใกล้จะดับเพราะสิ้นไส้สิ้นเชื้อ ยิ่งเมื่อตอนที่ตนมีชีวิตอยู่ได้สร้างความ ชั่วช้าสามาน ความสกปรกสมมไม่มากเพียงใดสิ่งร้ายๆเหล่านั้นก็ย่อมจะติดตามทวงถามอย่างกระชั้นชิดและเร่งเร้าเอาจนไม่มีเวลาจะนึกคิดถึงเรื่องอื่นๆได้ เหตุไฉนจึงจะมานึกถึงคุณงามความดีที่ตนมีอยู่เพียงเท่าขี้เล็บมือหรือไม่มีเอาเสียเลยเล่า เมื่อเป็นเช่นนี้แม้จะชวนคนตั้งร้อย โก่งคอหอยร้องเรียกพระอรหังมาให้ช่วย หรือจะมาพร่ำพรรณนาสาธยายมนต์คาถา อ้างถึงคุณงามความดีขึ้นมาสักเท่าใดคนคนนั้นก็ไม่มีโอกาสได้ยินหรือนึกถึงพระอรหันต์ให้ช่วยตนได้เลย จึงว่าถ้าจะช่วยได้ก็เป็นเพียงบางคนเท่านั้น ไม่ใช่ช่วยได้ทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะยิ่งใหญ่สักเพียงใดในโลกมนุษย์ พลโทสมานก็ถามต่อไปว่าการช่วยคนตายให้มีความสุข นอกจากจะช่วย ในขณะที่กำลังจะตายแล้วยังมีวิธีอื่นหรือไม่เช่น การช่วยด้วยการทำบุญแผ่ส่วนกุศลไปให้เป็นต้น และการช่วยเช่นนั้นผู้ตายจะรับหรือไม่เพราะเหตุใด พญายมก็ตอบว่า ยังมีวิธีที่คน เป็น ยังมีวิธีที่คนเป็นจะช่วยดวงวิญญาณของคนตายให้ได้รับความสุขอีกมากมายหลายวิธี และวิธีที่จะทำได้ง่ายที่สุดตามทางขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้ ก็ได้แก่การทำบุญให้ทานถวายอาหารบิณฑบาตยังไงล่ะ นอกจากวิธีง่ายๆซึ่งขณะนี้มักจะไม่ค่อยมีใครค่อยนึกถึงค่อยทำกันแล้ว ยังมีการบริจาคทานอันเป็นมหากุศลอีกมากมายโดยเฉพาะ ได้แก่การเข้ามาบวชในพระศาสนาการถวายกฐินทานหรือการสร้างโบสถ์วิหาร สถานศึกษาโรงพยาบาลและอาคารสาธารณสุขอื่นๆหรือวิธี ถวายพระคัมภีร์ ถวายตำรับตำราทางศาสนาเป็นวิทยาทานการกุศลโดยเฉพาะการถวายปัจจัยสี่แก่ทางพระศาสนา ได้แก่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคเป็นต้น ก็นับว่าเป็นหนทางที่จะช่วยให้คนตายได้รับความสุขเหมือนกัน แต่ข้อสำคัญเมื่อได้ทำการกุศลบริจาคทานไปแล้ว ต้องมีการอุทิศส่งไปให้อาจด้วยใจแผ่เมตตา หรือกรวดน้ำไปได้ยิ่งดี เพราะการทำเช่นนี้จะเป็นทางให้ผู้ตายได้รับส่วนกุศลผลบุญที่คนอยู่ทำไปให้คนตาย แต่ก็ไม่เสมอไปดอกนะเพราะ ดวงวิญญาณบางดวงที่ได้ก่อกรรมอันหนักของตนต้องตกไปอยู่ในนรกชั้นต่ำสุดเช่นมหาอเวจี หรือมหาโลสุวะนรกหรือโลกานรกซึ่งเป็นนรกชั้นที่มีการทรมานทรกรรมกันอย่างหนักและร้ายแรงที่สุด ในนรกชั้นดังกล่าวนี้ไม่มีใครจะอุทิศส่วนกุศลส่งไปถึงได้ ยกเว้นพุทธองค์และพระอรหันต์เท่านั้น ฉะนั้นดวงวิญญาณดวงใดตกลงไปในนรกเหล่านี้ก็เป็นอันหมดโอกาสที่ได้รับส่วนบุญ จากญาติหรือมิตรสหายที่อุทิศส่วนกุศลไปให้ ทั้งนี้ จนดวงวิญญาณนั้น